เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นะมัทธายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นะมัทธนายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ นะวิภูสนายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวาเทวาอิมัสสกายาสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พระมจริยานุคหายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุราณังจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนุวัจตะจะภาสุวิหารโรจาติ
อันความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย
และความเป็นผู้ดูผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้ อาจมยาอปัจจเวทิตวายังเสนาสนะปริพุตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหาสปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อน ดังสมกสวาตาตปัสสิริสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเปลือกยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัญญานารามัคคัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมี
สัตว์ดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา อาจมยาอปัจจเวคิตวายโยคิราณปัจจยเภสัชปริขาโรปริพุโต กิราณเภสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสยาวะเทวะอุปันนานังวยาพาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ กิราณเภสัชบริขารนั้น เราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล อัพยาปัจจปรมตายาติ เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้
สาธุสาธุค่ะ